สืบเนื่องจากพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงห่วงใยเด็กชาวเขา ในพื้นที่สูงภาคเหนือ ประกอบกับนโยบายรัฐบาล สนับสนุนผู้ยากไร้ หรือผู้อยู่ในสภาวะยากลำบาก ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถพึ่งตนเองได้ และเป็นกำลังสำคัญให้แก่ชุมชน สังคม และประเทศชาติสืบไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงดาว ได้รับมอบหมายจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเชียงใหม่ ให้ดำเนินการตามโครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบาก ในเขตพื้นที่สูง จังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีงบประมาณ 2566 เนื่องจากบ้านแม่คองซ้าย เป็นชุมชนที่ห่างจากตัวอำเภอเชียงดาว เป็นระยะทาง 28 กิโลเมตร มีความยากลำบาก ในช่วงเส้นทางหลักสายเมืองคอง แยกเข้าสู่หมู่บ้าน 4 กิโลเมตร ระยะเวลาที่ใช้ในการเดินทางช่วงฤดูฝน จากตัวอำเภอเชียงดาวถึงหมู่บ้านแม่คองซ้าย ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง หนึ่งในจำนวนผู้รับทุนของสกร.อำเภอเชียงดาว ที่เป็นบุคคลต้นแบบ ได้แก่ เด็กหญิงชยานินชัยศรี ผู้เรียนระดับประถมศึกษา ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวง บ้านแม่คองซ้าย หมู่ที่ 1 บ้านแม่คองซ้าย ตำบลเมืองคอง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โดยได้นำทุนการศึกษาไปพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว และชุมชน โดยการลงทุนเปิดร้านค้า มีชื่อว่า ร้านค้ากลางหุบเขา นำสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจำหน่ายให้แก่ประชาชน ในชุมชนในราคาที่มาตรฐาน จำหน่ายอาหารสดที่ใหม่และมีประโยชน์ต่อสุขภาพ และสินค้าอื่นๆที่จำเป็น โดยไม่ต้องเดินทางไปซื้อที่หมู่บ้านอื่นหรือในตัวอำเภอ ส่งผลให้ประชาชนประหยัดเวลา และค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปซื้อสินค้า ตลอดจนได้รับสินค้าที่ต้องการ มีคุณภาพไว้ใช้ในครัวเรือน บ้านแม่คองซ้าย ประชาชนเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง จำนวน 25 หลังคาเรือน มีประชากรทั้งสิ้น 95 คน บ้านแม่คองซ้ายเป็นชุมชนที่รักความสงบ และอนุรักษ์สัตว์ป่า อนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ และทรัพยากรป่าไม้ ในการตัดสินใจประกอบอาชีพของเด็กหญิงชยานิน ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว และได้รับคำแนะนำจากคุณครูอนุชารุ่งศักดิ์รักวนา ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านแม่ของซ้าย โดยได้ใช้เงินทุนการศึกษาจำนวน 5,000 บาท เป็นทุนทรัพย์ในการลงทุนครั้งแรก มีการจัดทำบัญชีรับจ่าย และมีการบริหารการลงทุนแบบง่าย ส่งผลให้มีกำไรจากร้านค้า มีรายได้ช่วยเหลือครอบครัว เป็นแบบอย่างที่ดีของคนในชุมชน
ค่ะ หนูจะพาชมร้านของหนูนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยานินชัยศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อนาวา หนูได้ไปรับทุนการศึกษาที่เทศบาลตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวค่ะ หลังจากนั้นหนูไปขอพ่อและแม่ไปส่งไปซื้อของที่เชียงดาว แล้วกลับมาจำหน่ายสินค้าในหมู่บ้านค่ะ หลังจากที่หนูเปิดร้านขายของมาสักพักหนึ่งชาวบ้านมาซื้อของ หนูก็เกิดรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ หนูคิดว่าหนูจะขายของไปเรื่อยๆ เพื่อจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาที่สูงขึ้นในอนาคต
ค่ะขอบคุณมากค่ะที่ดีใจด้วยค่ะที่เด็กได้ทุนการศึกษาเพราะว่า แบบอนาคตแบบนี้ไม่ค่อยมีค่ะทุนการศึกษาแบบโรงเรียนบนดอยแบบนี้ทุนการศึกษาจะมาลำบากหน่อยดีใจค่ะที่เด็กได้ทุนการศึกษาแล้วลงทุนซื้อของเล็กๆน้อยๆจะได้ลงทุนในวันข้างหน้าจะได้มีกำไรเพิ่มขึ้นในไปใช้ในการศึกษาในวันข้างหน้าในอนาคต ของลูกอยากให้ทุนการศึกษาแบบนี้สนับสนุนไปเรื่อยๆในวันข้างหน้าเด็กๆจะได้มีอนาคตแล้วขอบคุณผู้ที่สนับสนุนทุนการศึกษาแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็จากการเข้ามานิเทศติดตามทุนการศึกษาที่สศช.แม่คองซ้ายนะคะ ก็พบว่า นักเรียนทั้งหมดที่ได้รับทุนนำไปใช้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพ แต่มีเด็กหญิงชยานิน ซึ่งมีความคิด แตกต่างไปจากเพื่อนก็คือการนำทุนที่ได้เนี่ยไปใช้ในการ ซื้อของมาจำหน่ายเป็นร้านขายของเล็กๆในหมู่บ้าน นะคะ ก็ถือว่าน้องมีความตั้งใจและผู้ปกครอง พ่อกับแม่นะคะ ก็ให้การสนับสนุน ที่จะให้น้องได้เรียนรู้ การใช้ชีวิตการขายการหารายได้จากทุนการศึกษาที่ได้นะคะ น้องก็ขายของได้เรื่อยๆ แล้วก็มีรายได้จากการค้าขายไปแล้วเป็นระยะเวลา1 เดือน ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นว่าจะได้นำเงินที่ได้รับเนี่ยไปซื้อของมาต่อยอดอีกนะคะ แล้วก็คิดว่าเป็นความคิดที่ดีนะคะ เพราะว่าเงินรายได้ที่ได้จากการขายของ พ่อแม่แล้วก็น้องตกลงกันว่ารายได้ที่ได้เนี่ยนำไปเก็บเพื่อเป็นทุนการศึกษาของน้องในอนาคตต่อไปค่ะ
ขอขอบคุณผู้อำนวยการสกร.อำเภอเชียงดาว และผู้อำนวยการสำนักงานสกร.จังหวัดเชียงใหม่ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุนส่งเสริม ทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบาก ในเขตพื้นที่สูง จังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีงบประมาณ 2566